สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านนายาง จำกัด มีสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 53 หมู่ 3 ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี มีสมาชิกจำนวน 2,964 ราย แบ่งเป็น 16 กลุ่มย่อย ดูแลโดยหัวหน้ากลุ่ม ซึ่งได้รับการคัดเลือกมาจากสมาชิกกลุ่มย่อย และได้รับมอบหมายหน้าที่บริหารจัดการสมาชิกในกลุ่มจากคณะกรรมการดำเนินการ สหกรณ์เปิดรับสมัครสมาชิกตลอดทั้งปี ผู้ที่มาสมัครสมาชิกส่วนใหญ่มีเหตุผลในการตัดสินใจสมัครด้วยเรื่องการฝากหุ้นเพื่อเป็นการออมเงิน สนใจเรื่องสวัสดิการเพื่อสมาชิกและสินเชื่อของสหกรณ์
จากอดีตสหกรณ์มีปัญหาหนี้ค้างชำระมาก สาเหตุเป็นเพราะว่าสหกรณ์รับสมาชิกที่มีอาชีพหลากหลายในอาชีพ อาชีพที่มีหนี้ค้างมากที่สุดคืออาชีพรับจ้างมีมากถึง 38.7% ของจำนวนลูกหนี้ของสมาชิก เพื่อช่วยเหลือความเดือดร้อนของสมาชิกสหกรณ์เลยจัดทำโครงการการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างให้สมาชิกส่งเสริมเงินทุนให้กับสมาชิกนำไปประกอบอาชีพเสริม เช่นนำไปปลูกแตงโมนำไปเลี้ยงเป็ดปล่อยทุ่งนำไปปลูกผักสวนครัว
สวัสดีค่ะฉันชื่อเนื้อน้องดงทองนะคะ เป็นสมาชิกยูเนียนมา 28 ปีค่ะ กู้เงินสหกรณ์มา 70,000 บาทมาลงทุนทำแตงโมค่ะ สหกรณ์ให้กู้ดอกเบี้ยต่ำ5% ก็ได้กำไรอยู่นะ60 วันได้5-6 หมื่นบาทค่ะ ก็ขอบคุณสหกรณ์นะคะ ที่ให้ความร่วมมือค่ะ ให้กู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวเรืองนินเขียว เป็นสมาชิกยูเนียนมา5 ปี ได้กู้เงินมาทำ พืชผลผลิตในไร่นี่แหละ คุณสหกรณ์ที่ช่วยเหลือเราที่ให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้น เรามีรายได้ก็ พอประมาณนี่แหละ
อาชีพหลักทำอะไรเอ่ย
ทำนา
อาชีพเสริมล่ะคะมีไหม
และ เลี้ยงเป็ด
รายได้ดีไหมคะ
ก็พอไข่เยอะมันก็ได้เยอะที่ไข่น้อยมันก็น้อย
เคยเข้าไปหาที่สำนักงานสมาชิกแจ้งว่ามีหนี้นอกระบบใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
ไหนลองเล่าให้ฟังซิมันประมาณไหนอย่างไร
10 วันก็เอาดอก1,000 ต่อ 10,000
แสดงว่าเดือนหนึ่งต้องเสียดอกเบี้ยถึง 3,000 บาท
ใช่จ้า
แล้วก็จะให้ทางสหกรณ์ช่วยเหลือยังไง
ทุกวันนี้ ดอกถูกๆมาใช้หนี้นอกระบบ
ครับเราเริ่มต้นจากกู้เงินสหกรณ์ไปใช้นะครับ ก็ไปใช้ในธุรกิจนะครับ ก็ ประมาณ 180,000 บาทในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้ดำเนินธุรกิจหมุนเวียนไปได้มีกำไรนะครับ ปัจจุบันก็สามารถทำโรงงานใหม่ได้นะครับ ยอดขายเราก็เพิ่มขึ้นเราสามารถซื้อทรัพย์สินเพิ่มมีรถยนต์ของโรงงานนะครับ3 คัน นอกจากนี้คนงานเรา 30 กว่าคนนะครับ ทั้งโรงงานเราขยายธุรกิจไปเป็นขายวัสดุก่อสร้างด้วย ครับก็ประสบความสำเร็จจากเงินกู้ที่สหกรณ์ให้เราเนี่ยครับขอบคุณมากครับ
EM ครับ เอาใส่ในทางน้ำแบบนี้เลย ซึ่งถ้าไม่มีอันนี้ใช้จุลินทรีย์กระเพาะแสงเมื่อกี้ก็ได้ หรือใช้ตัวน้ำหมักอะไรก็ได้ที่มีครับ
ผลสำเร็จของการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างของสมาชิก ณ วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2566 สหกรณ์มีเงินให้สมาชิกกู้ทั้งสิ้น 196 ล้านเศษ มีหนี้ก่อนเข้าโครงการแก้ไขปัญหาหนี้มีหนี้ค้างอยู่ 15 ล้านเศษ หลังจากเข้าโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างแล้ว แก้ไขปัญหาหนี้ค้างได้ประมาณ 9 ล้านเศษ คงเหลือหนี้ค้างที่กำลังแก้ไขอยู่ทั้งสิ้น 6 ล้านเศษ
ประโยชน์ที่สมาชิกและสหกรณ์ได้จากโครงการนี้ สมาชิกสามารถชำระหนี้ได้เป็นปกติ สภาพจิตใจดี มีกำลังใจในการประกอบอาชีพ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดี มีความสามารถด้านการออมเงินเพิ่มขึ้น ไว้เป็นทุนของครอบครัว ด้านสหกรณ์หนี้ค้างชำระลดลง ได้ช่วยเหลือสมาชิกของสหกรณ์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี กินอิ่ม นอนอุ่น มีทุนทำกิน การส่งเสริมจากทางราชการ สหกรณ์ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมาโดยตลอด ทั้งในด้านการให้ความรู้พื้นฐานของสมาชิก การให้ความรู้บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ การร่วมจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนยุทธศาสตร์ แผนงานประจำปี รวมถึงเมื่อสหกรณ์ประสบปัญหาต่างๆ จะได้รับคำแนะนำ คำปรึกษาในทุกครั้ง จนสหกรณ์เติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ สหกรณ์ปลูกฝังและมอบโอกาสให้เจ้าหน้าที่ได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มกำลัง รวมทั้งการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ทำให้สมาชิกสหกรณ์มีความเชื่อมั่นศรัทธาต่อการบริหารจัดการของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านนายางจำกัด ที่ก่อตั้งมามากกว่า 40 ปี
จะเห็นได้ว่าสหกรณ์ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระบบการทำงาน เพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยวิสัยทัศน์ มุ่งเน้นเป็นหลักในการบริหารในการจัดการ ยึดหลักคุณธรรม ธรรมาภิบาลที่เป็นธรรม ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิก สหกรณ์เราคิดเพื่อสมาชิกในชุมชนอย่างแท้จริง ด้านการบริการ เราจะรับฟังเสียงจากสมาชิกของเรา แล้วนำข้อเท็จจริงที่เราได้รับฟังจากสมาชิก มาเข้าร่วมในการประชุมกัน เพื่อหาทางออกให้กับสมาชิก เพื่อให้สมาชิกมี กินดีอยู่ดี และสามารถสร้างความ มั่นคงให้กับชีวิตของสมาชิกได้ โดยเราจะนำข้อมูลที่เราได้ มาจัดสร้างโครงการ เพื่อหาดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า เพื่อเป็นการช่วยเหลือสมาชิกให้สมาชิกที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นจุดประสงค์หลักของเรา